สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยห้าสิบหกอันตรายถึงตายปรากฏ เซี่ยปี้ที่กำลังดื่มชาแทบสำลักตายหลังได้ยินคำตอบของฉินเฟิง เขาวางถ้วยชาด้วยท่าทางลนลานไอแห้งๆสองสามครั้งแซงปัดคราบชาที่กระเด็นมาถูกตัวด้วยท่าทางผ่อนคลายเป็นอย่างที่ข้าคิดเจ้ายังไม่เข้าใจสถานการณ์ของตนเองดีที่ข้าทำเช่นนี้เป็นการช่วยชีวิตเจ้า ฉินเฟิงที่เมื่อครู่ยังเอ้อระเหลอยชายพลันจริงจังขึ้นหลังได้ยินวาจานี้ขอท่านพ่อตาโปรดชี้แนะ เซี่ยปี้ถอนหายใจพูดด้วยความประสงค์ดีหากเป็นในอดีตต่อให้เจ้าปั่นป่วนจนวุ่นไปทั้งเมืองหลวงผู้คนจักคิดเพียงว่าเจ้าเป็นพวกเจ้าเล่ห์ไม่เอาอ่าวทว่าบัดนี้เจ้าถูกลดขั้นเป็นนายอำเภอเป่ยซี แต่สามารถกลับมายังเมืองหลวงได้ในเวลาเพียงไม่กี่วันซ้ำยังสังหารจงหลิงแห่งเป่ยตีสำเร็จเผยให้เห็นถึงกำลังรบชั้นเยี่ยมขององครักษ์ ต่อแต่นี้ไปไม่ว่าศัตรูในราชสำนักหรือที่อื่นล้วนต้องหาทางเอาชีวิตเจ้า แม้แต่ในเมืองหลวงแห่งนี้ก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเจ้าเข้าใจหรือไม่ กับคำกล่าวเกินจริงเช่นนี้ของเซี่ยปี้ฉินเฟิงมิได้เคลือบแคลงสักนิด ท้ายที่สุดอย่างไรความสามารถด้านการค้าของฉินเฟิงก็ไม่เป็นภัยต่อศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ ทว่าการไปเยือนอำเภอเป่ยซีครานี้ได้พิสูจน์ความสามารถของเขาแล้ว โดยเฉพาะความสามารถด้านยุทธการ เรื่องนี้ถือเป็นภัยคุกคามถึงชีวิตศัตรูไม่ว่าจะคนใดก็ตาม เป็นดั่งคำพังเพยคำเดิมที่ว่าอำนาจทางการเมืองมาจากความสามารถทางทหารทันทีที่ฉินเฟิงมีสิทธิ์มีเสียงในการทหารจากคุกคามผลประโยชน์ของผู้อื่นได้ง่ายดายแม้แต่กับฮ่องเต้แคว้นต้าเหลียง เพียงแต่ฮ่องต้าเหลียงเห็นแก่ความภักดีของตระกูลฉินกอบกับมีปรีชาสามารถจึงไม่ถูกขุนนางชั่วช้าเป่าหูตระกูลฉินถึงไม่เคยเป็นที่ไม่ไว้วางพระทัยของฝ่าบาท และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนหวั่นเกรง ดวงตาเซี่ยปี้ทอประกายคมปราบวาบหนึ่งยิ่งเจ้าเป็นที่โปรดปรานในเมืองหลวงเพียงใดก็ยิ่งได้รับอำนาจทางทหารมากขึ้นเพียงนั้นและยิ่งเข้าใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆด้วยเจ้าอย่าได้มองข้ามความเด็ดเดี่ยวของคนเหล่านั้นที่ต้องการกำจัดเจ้าขอเพียงมีโอกาสต่อให้อยู่บนถนนหลักในเมืองหลวงหรือต่อให้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ฝ่าบาทคนเหล่านั้นย่อมเอาชีวิตเจ้าโดยไม่ลังเล ราชสำนักเป็นศึกเอาชีวิตกันเรื่อยมา แม้เซี่ยปี้จะมิได้แถลงนามว่าคนเหล่านั้นเป็นผู้ใด กระนั้นฉินเฟิงก็เดาออกคงไม่พ้นมหาเสนาเกาไทเป่าหลินพระสนมกุ้ยเฟยและองค์ชายรอง ยิ่งฉินเฟิงแต่งงานกับเซี่ยหวินเอ๋อเร็วเพียงใดก็จะได้รับการคุ้มครองจากตระกูลเซี่ยเร็วเพียงนั้น ไม่ว่าในราชสำนักหรือฝ่ายทหารเซี่ยปี้ล้วนสามารถสนับสนุนตระกูลฉินได้โดยมิต้องปิดบังหาได้เป็นอย่างยามนี้ที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามครรลอง ฉินเฟิงสูดหายใจค่อยๆลุกขึ้นและคำนับเซี่ยปี้ขอบคุณท่านพ่อตาที่ชี้แนะข้าจักจำไว้ทว่าเรื่องแต่งงานรอให้สงครามแคว้นจบลงก่อนแล้วค่อยหารืออีกครั้งเถิดมิใช่ข้านั้นไม่รู้จักมองสถานการณ์หากแต่มิต้องการไขว้เข แน่นอนว่าเซี่ยปี้เข้าใจความกังวลของฉินเฟิง ถึงอย่างไรฉินเทียนหูก็เป็นขุนนางผู้บัญชาการศึกสงครามแคว้นเกี่ยวพันถึงเกียรติยศและความอยู่รอดของตระกูลฉินในภายภาคหน้า ขณะเดียวกันภาพของเซี่ยปี้ในใจฉินเฟิงกลับตาลปัตร ผู้คนรู้เพียงว่าเซี่ยปี้คือหนึ่งในสี่ยอดฝีมือแห่งเมืองหลวงเป็นขุนพลฝ่ายบู๊ หารู้ไม่ว่าความแยบคายของเซี่ยปี้หาได้ได้ไปกว่าขุนนางฝ่ายบุญเหล่านั้นเลย เซี่ยปี้รู้ดีว่าการดงกันระหว่างตระกูลฉินและตระกูลเซี่ยมิอาจจัดโดยเร่งรีบอย่างน้อยก่อนสงครามแคว้นจบคงยากจะดำเนินการ ทว่าคืนนี้การให้ฉินเฟิงนอนค้างในจวนตระกูลเซี่ยนี้ก็เป็นการประกาศถึงความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฉินและตระกูลเซี่ยต่อเมืองหลวงหรือแม้กระทั่งคนทั้งต้าเหลียงได้เป็นอย่างดี ฉินเฟิงถือเป็นลูกเขยทางพฤตินัยแล้วหากผู้ใดลงมือกับฉินเฟิงย่อมสร้างความขุ่นเคืองต่อเซี่ยปี้แน่นอนคนโฉดเหล่านั้นจะต้องคิดให้มากขึ้น บัดนี้ความซาบซึ้งที่ฉินเฟิงมีต่อเซี่ยปี้นี้ได้เป็นเพียงการสร้างภาพหากแต่มาจากใจจริง ทว่าเมื่อถึงเวลาอาหารเย็น ฉินเฟิงกับเซี่ยหวินเอ๋อนั่งรับประทานบนโต๊ะเดียวกันโดยไม่พูดจาซ้ำยังอึดอัดแทบบ้า คู่ปรับที่ขิงก็ราคาก็แรงในอดีตจะกลายมาเป็นสามีภรรยาการคาดคะเนของมนุษย์มิอาจสู้ลิขิตสวรรค์จริงๆเห็นทั้งคู่เกรงกันเพียงนี้เซี่ยปี้จึงหาข้ออ้างออกไปให้ทั้งสองอยู่กันตามลำพัง สุดท้ายเซี่ยอวินเอ๋อก็ลุกขึ้นทันทีที่เซี่ยปี้ออกไป นางคว้าคอเสื้อฉินเฟิงขึ้นมา และต่อว่าเสียงหวานก่อนแต่งงานเจ้าอย่าหวังเลยสาวใช้จัดห้องปีกให้เจ้าแล้วคืนเจ้าบังอาจล้ำเขตกันข้าจักตวัดกระบี่แทงเจ้าเสีย เมื่อได้ยินอย่างนี้ฉินเฟิงก็พ่นลมหายใจด้วยความโล่งงอกและพูดขึ้นด้วยท่าทางระรื่นเห่อเห่อเจ้าคงไม่เชื่อแต่เราสองคิดเหมือนกันข้าเองก็เป็นห่วงพรหมจรรย์ของตนนัก เซี่ยอวินเอ๋อปล่อยมือโมโหจนตามีประกายไฟวาวโรดถุยเจ้าโจรชั่วร้ายยังอายเจ้ามีพรหมจรรย์เหลือที่ไหนทั่วทั้งเมืองหลวงนี้ผู้ใดไม่รู้บ้างว่าเจ้าเป็นแขกหน้าประจำของทะเลสาบแสงจันทร์หญิงขับร้องทั้งหลายกระเฮี้ยนกระหือราวกับแมลงวันได้กลิ่นเหม็นตั้งแต่ยังห่างจากทะเลสาบแสงจันทร์นะแปดร้อยลี้ ฉินเฟิงชนหมน แต่เพียงไม่นานก็เข้าใจเซี่ยอวินเอ๋อคงแดกดันเรื่องทายปริศนาโคมไฟบนทะเลสาบแสงจันทร์คราวก่อนกระมัง ฉินเฟิงคร้านจะอธิบายเพียงแต่จัดแจงอภรณ์แล้วเชิดศีรษะด้วยสีหน้าลำพองคุณหนูเซี่ยเจ้าเข้าใจข้าผิดแล้วนอกจากหญิงขับร้องที่กระเฮี้ยนกระหือเพราะข้ากุลสตรีทั้งหลายก็กระเฮี้ยนกระหือเพราะข้าเช่นกันก็ช่วยมิได้ในเมื่อข้าหล่อเหลาเกินไป เซี่ยอวินเอ๋อทำหน้าตาดูแคลนนึกในใจว่าเหตุใดในใต้หล้าถึงมีผู้ที่หน้าไม่อายเพียงนี้ เมื่อหวนนึกถึงคืนนั้นที่นางบุกเข้าไปถึงลานหลังตระกูลฉินและถูกฉินเฟิงลากขึ้นเตียงใบหน้าเซี่ยอวินเอ๋อก็ร้อนผาว เซี่ยอวินเอ๋อกินไม่ลงแล้ว นางลุกขึ้นหมายจะกลับแต่ก็มิวายกล่าวทิ้งท้ายประโยคหนึ่งฉีหยางกล่าวไว้ไม่ผิดเจ้ามันระยำเมื่อเอ่ยถึงฉีหยางจวินจู่ฉินเฟิงก็ไม่พอใจขึ้นมาทันทีเขาจึงไล่ตามไปสองก้าวและตะโกนผู้ใกล้ชาติย่อมเปื้อนสีแดงผู้ใกล้หมึกย่อมเปื้อนสีดำจากนี้ไปเจ้าจงคลุกคลีกับฉีหยางจวินจู่ให้น้อยหาไม่แล้วข้าจะหย่ากับเจ้ารู้หรือไม่ ยังไม่ทันแต่งงานก็จะหย่าแล้วหรือ เซี่ยอวินเอ๋อพลันน้อยใจนางโกรธมากจนถึงกับกัดปากเค้นเปล่งเสียงโดยไม่หันกลับไปมองคนระยำเจ้ามันระยำฉินเฟิงกินไม่ลงแล้วเช่นกันเขาจึงเดินไพล่มือตามสาวใช้ไปยังห้องปี่ เนื่องจากกิจที่เป่ยซีเหน็ดเหนื่อยเกินไปประกอบกับเพิ่งกลับถึงเมืองหลวงเดินทางมาระหกระเหินทำให้ฉินเฟิงแทบหลับไปทันทีที่หัวถึงหมอน วันรุ่งขึ้นชายหนุ่มรับประทานมื้อเช้าลวกๆแล้วเดินเอามือไพล่หลังออกจากประตูจวนตระกูลเซี่ย ก่อนจะเห็นฉินเสี่ยวฝูพิงกับขอบประตูขดตัวเป็นก้อนนอนหลับอย่างสนิท นี่อีกฝ่ายรออยู่หน้าประตูมาทั้งคืนเชียวหรือ ช่างเป็นบ่าวที่จงรักภักดีนัก ฉินเฟิงปลื้มใจขึ้นมาเขาสะกิดฉินเสี่ยวฝูนี่กลับบ้านได้แล้ว ฉินเสี่ยวฝูลืมตาด้วยความสลึมสลือเห็นว่าในที่สุดฉินเฟิงก็ออกมาแล้วก็พลันกระปรี้กระเปร่าเด้งตัวขึ้นมาร้องลั่นด้วยความปีตินายน้อยท่านกับคุณหนูตระกูลเซี่ยดงกันแล้วหรือขอรับ ฉินเฟิงขมวดคิ้วดองกระไร ฉินเสี่ยวฝูหัวเราะเสียงชั่วร้ายนายน้อยท่านต้องแซงไม่รู้เรื่องด้วยเล่าแน่นอนว่าข้าหมายถึงเรื่องนั้นท่านเป็นถึงแขกหน้าประจำของเรือสำราญบนทะเลสาบแสงจันทร์เรื่องระหว่างชายหญิงต้องให้บ่าวแถลงไขด้วยหรือขอรับมิใช่ว่าท่านรู้ดีกว่าผู้ใดหรือ ฉินเฟิงยกเท้าถีบทันทีฉินเสี่ยวฝูใบหน้าเหยเกข้ารู้ดีกับลุงเจ้าสิข้าเพียงแต่นอนหลับไปตื่นหนึ่งในจวนตระกูลเซี่ยเท่านั้นอย่าได้ปรักปรำข้าเชียว ฉินเสี่ยวฝูกุมหัวหนีอุตลุดไปพลางตะโกนไปพลางนอนไปตื่นหนึ่งยังไม่พอหรือท่านคิดจะนอนอีกกี่ตื่นกัน เจ้านี่ช่างเป็นบ่าวที่เลวทรามนัก ฉินเฟิงโกรธเกรี้ยวในใจพลันเขาวิ่งไล่กวดตามฉินเสี่ยวฝูไปทางจวนตระกูลฉิน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก